เนินคดีกับอดีต พระเณรคำในความผิดฐาน ล่วงละเมิดทางเพศก็คือกระทำชำเรานะครับเด็กหญิงอายุต่ำกว่า 15 ปี นะครับเหตุการณ์เกิดเมื่อ 10 ปีกว่ามาแล้ว นะเป็นบุตรของอดีตเณรคำ แล้วก็สินที่ถูกกฎหมายนะเข้าใจว่าจะมีทรัพย์สินที่ถูกกฎหมายของเขาบ้างกันแน่
ร่วมหลับนอนกับหลวงปู่เณรคำจันติโกค่ะ ยืนยันว่าแท้แน่แน่นอนค่ะ ไม่ใช่กับน้องชายค่ะ
ครับโอเคครับขอบคุณเพื่อนๆครับ